มันหน่วยละแปดสิบห้าบาท
อืมตั้มตลอดแหละตั้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลัง
<laughs>
ข้างหลังมันดูจริง เท่าไหร่
จัดไปครับ โอ้
ชา พวกเฮสพวกถังกระบอก
เราจะรอดไหมวันนี้ สิบซา เดี๋ยวจัดโลกกัน <laughs> นี่เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูงานกัญชา ดูว่ามีอะไรกันบ้าง มาตั้มซ่า อืม เสพชาอยู่
เราใส่ชื่อนามสกุลไปเลยใช่ไหมครับ
ชื่ออืมสมัครได้ยังครับคุณตั้ม
ยัง ยังงงอยู่เบอร์โทรลืมเบอร์โทร
<laughs> ลืมบอกตัวก่อน โอ้ย ก่อนที่เราจะเข้างานนะ เราก็ต้องไปเสพกันก่อน แลกบัตรมาแล้วนี่ ไปไป แต่เราก็ต้องไปสูบกัญชาก่อน งานกัญชา กัญชาลูกอืมเมา กับนี่ กับนี่เลย ไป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  โคตรเท่ <laughs>
เอาเนี่ยจำเป็นเนี่ยนั่นด้วยมีด้วย
โอ้ โอ้ โห เราจะรอดไหมวันนี้ ไปหาดูของกินในงานกัน มีอะไรบ้าง
เราจะไปหาเซ็ตหยอก เราไปหาเซ็ตหยอกในงาน
สุดยอดสุดยอด เฮ้ย
สองหัว
เออ นั่น พี่วันสนใจอะไรกว่ากันครับ <laughs> ครับผม
ผมสนใจ
เตอร์
ผมสนใจนี่
ชอบไหมครับ
ชอบ
นั่น
ตามไปถ่ายรูปคู่เลย แต่พี่ถ่ายให้เอา
แม่ถึงไม่กล้าถึงกลัวเมียกระทืบ <laughs>
มันหน่วยละแปดสิบห้าบาท
ตั้มตลอดแหละตั้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลัง ข้างหลังมันดูจริง
จัดไปครับ
เอาไหนไปครับสอง
ฮันนี่
ฮะ สแกนจ่าย
ไม่เหมือนครับ จะเป็นคราฟต์เบียร์อันนี้จะกลิ่นกลิ่นเขียวพุ่งกลิ่นเขียวพุ่งแบบว่าหลายคนจะนึกถึงกลิ่นกัญชา พวกเฮสพวกหางกระรอก
ของเล่นใหม่ เขาบอกน็อกก่อนกลับบ้านแน่ๆ
อืม
แต่จะเอาพวกผมลงไหมคอยไปดู
เขาบอกว่าอะไรนะอาการของผู้หญิงที่เขาบอก
เขาบอกอาการของผู้หญิงลอย ลอยบนฟ้าเลยแบบตัวเบา คอยดูมันจะเอาพวกผมลงไหมเดี๋ยวผมจัดให้ดู
ขจม
แค่นั้นแหละเออ
ขจมขจม
มาลองเยลลี่กัน
เอามาเอามา เพชรบูรณ์ไงพี่
ใช่ครับใช่เพชรบูรณ์
มากี่กิโลสองร้อย
สองร้อยสองร้อยกว่า
ผมไปแข่งรถ
ฝนตกไหมแม่
ไปแข่งรถ ครับ ไปหมดเลยไปยังเบลอร์อยู่ครับท่านนึงฮะ มางานนี้ก็ใจเย็นๆนะครับ เครื่องเครื่องเครื่องยังไม่ทำงานครับ
ราคาปลาลายผมก็หวานเลยเหมือนกัน เอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง